โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว EA FC ภาค ยี่สิบหก นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิด อ่า max แปดสิบแปด เปิด icon pack นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ไอคอนดีๆมาใช้หรือเปล่า หรือว่าจะแตกนะครับ ก็เดี๋ยว sample ก่อน Jumbo Premium Gold Pack ไม่วอล์กมาเอ้ยผม มันจะมีไอคอนก่อนหน้านี้นะครับแต่ผมไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่ารอแปดแปดทีเดียว คือตัวในคลังโฟลเดอร์ผมมันคือเรียบร้อยหมดเลย ตังก็หมดเลย ลงทุนกับไอคอนอันนี้แน่นอนครับ อันนี้เป็นเกมเปิดแพ็คแล้วเราก็ต้องทำอยู่แล้วครับ มาดูกันว่าผมจะได้อะไร ไป ผู้ชายเว้ย โอ้โห จี เค ฟานเดอร์ซาเหรอ ดีไหมอะ <laughs> เออ โอ้โห ตัวอื่นมีเยอะแยะทำไมต้องมาประตูด้วยอ่ะ โอ้โห อยากได้ตัวเบรกสักตัวอะไรแบบว่านั้นน่ะ แต่ไม่ได้ฟานเดอร์ซา เดี๋ยวเราดูดูก่อนราคาเท่าไหร่ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าสี่แสนห้าแสนนะ โอ้ สี่แสนห้าแสนจริงๆกันแล้วก็มีน้อยด้วยนะ โอเคครับ ได้ฟานเดอร์ซามาแล้ว โอเค โอเคอยู่ แต่ที่จริงไม่ได้อยากได้เท่าไหร่นะ อยากได้แบบ ตัวกองหน้าอะไรพวกนี้มากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้ฟานเดอร์ซามา ราคาก็สี่แสนห้าแสนอะตีกลมๆห้าแสน ก็ไม่แตกไม่แตก แต่ก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ โอเคครับ เพื่อนๆได้อะไรกันบ้าง คอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนผมได้ฟานเดอร์ซาแฟนแมนแมนยูพอดีเลย ผมลดลดลด to Manchester United นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีคลิปหน้า มีอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากเลย ขอบคุณครับ